วันนี้ทำเป็นแนวลาเต้
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน
ร้านร้านเดิมอีกแล้ว
ร้านเดิมอีกแล้วนะครับ
ร้านเดิมอีกแล้ว
ก็มีเมนูใหม่มาให้ลองกันอีกแล้ว ก็จะเป็น อะไรนะ ลอดช่อง
ลอดช่องลาเต้ลอดช่อง
ลาเต้ลอดช่องนะครับ ก็อาจจะเป็น อืม กินสไตล์เดิมครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
มาว่า ก็เหมือนกับ กาแฟใส่ใส่ไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปลี่ยนจากไข่มุกเป็นลอดช่องอะไรประมาณนั้น
อืม ครับเราก็อยู่ในขั้นเตรียมของนะครับ แล้วก็มาดูวัตถุดิบนะครับ
วัดเจนเลยนะ
อ่า ถ้าอยากอยากกินนะครับ เหมือนเดิมครับ
ซื้อไว้ด้วย
หิ้วมาเองนะฮะ
อ๋อนี่คนคนอะไรสั่งเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะ
อ่ามีบริการส่งนะครับ ติดต่อคุณการเลยนะครับ การพันแตงนะครับ มีบริการส่งลอดช่องวัดรถเจดครับ ลอดช่องวัดเจดรถเจดอะไรล่ะเออ เตรียมเตรียมครับ
อ่าเดี๋ยวเอาลอดช่องใส่ถ้วยก่อน สักอะไรดีพี่ดำ
เอ้าคนทำก็ทำมันเลย
หน่อยจะได้มีกลิ่นกลิ่นของ
มีอะไรมีอะไรอ่ะเราเริ่มถ่ายต่อแล้วครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวมันไม่มีกลิ่นกะทิเราเอากะทินี่ใส่นิดนึง
อือฮึ
จะกินได้ไหมเนี่ย
คนคนทำก็ต้องบรรยายด้วยนะครับ
อ่ะ
ผมก็ถนัดกินอย่างเดียวแหละครับ
ทดลอง เดี๋ยวมันไม่มีกลิ่นมะพร้าว
อืม นะ
นะ
สีขาวๆนี่คือนม
ใช่นมครับ นมสด
อันนี้
อันนี้เป็นนมผสม
ลัด อ๋อ
อ่าเป็นนมผสม เนี่ยใส่ไป ปั๊บ
มานะครับ
อ่าก็จะอารมณ์แบบนี้โอ้โห
อ๋อเอาแก้วมาให้ด้วย
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
นะฮะ ต้องมีช่างด้วย
ใช่ใช่
รสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องรอชิมนะครับ
อ่าเสร็จแล้ว
แวบใส่กาแฟครับแล้วรอแป๊บ ต้องช่างด้วย
อ่ากาแฟเราก็จะสกัดช็อตไม่ต้องเยอะมาก สักยี่สิบ
มา
อ่ายี่สิบมิลลิลิตรพอ อ๋อ
ดูสีมันตกเลยอ่า เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะดูนะครับ
รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้
มัน มันจะกินได้ไหม ก็น่าจะกินได้หรอก สีสัน สีสันสวยงามมากเลยอาจารย์เพิ่งเห็นอาจารย์ก็ชอบเชียว อย่างนี้ครับ จากหน้าตาแล้วก็ดูอื้อหือน่ากินมากเชียว
อ่ะ test test แหมแล้วคนก่อนฮะคนคนคนก่อนเพราะว่า
คนก่อนคนก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่กะทิไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยเราใส่นี้ไปด้วยเพื่อที่ว่าจะให้มีกลิ่นของกะทิเข้าไปด้วย
ลอยหน้าไว้ กะทิ อ่ากะ
แต่ทีเนี้ย
อือหือ
เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะหวานมันจะ
โอเค
ไปไหมหวานไป
โอเค
ตกใจ
เราก็ได้มาแล้วนะครับ ลอดช่อง อะไรนะคาปู อันนี้อะไรคาปูลาเต้ลาเต้ลอดช่องนะครับ
ลาเต้ลอดช่อง
เราก็ได้มาแล้วนะครับ ลาเต้ลอดช่องเดี๋ยวผมจะชิม อืม มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะนะ มันอร่อย
มันหวานไปไหมอ่ะ
ไม่หวาน ไม่หวานเลย รสกาแฟกบหมด
ไม่หวาน กบหมดอาจจะต้องใส่ไอเนี้ยเยอะขึ้นหน่อยหนึ่งให้มันมีกลิ่นแบบมีกลิ่นมะพร้าวไหม
ไม่มีกาแฟกบหมด แต่ก็มันก็อร่อยแหละถ้าชอบกาแฟก็แบบแบบอีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
ใครอยากกินก็มาลองได้นะครับ ที่ เค ซี Coffee แต่ต้อง
หิวอะไร
หิว
ฮิว
หิวลอดช่องอ่ะ
ฮิวลอดช่องมาเองนะครับ
หิวแล้วชอบว่ะ
ไม่งั้นก็
หรือไม่ก็สั่งกันแล้วสั่งการ
สั่ง สั่งของการการมานะครับ
แล้วช่องว่าเจเลยนะ
โอเคครับ ขอบคุณครับมาลองกันนะครับ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this dance.